คะสรุป
ใช่เขาบอกว่ามีแบบพองานติดต่อมา เอ้ยยกเลิก cancel ก็มี เพราะว่าแบบเพราะมีน้องนี่แหละหรือเปล่า
ค่ะ อันนี้ต้องให้เจ้าตัวตอบคุณผู้ชมจับสังเกตให้ดีว่าเขาเนี่ยท้องหรือไม่ท้องค่ะ
ค่ะ
คงจะเริ่มงานอีกทีตอน
เรามีน้องแล้ว
โอ้โหยังไงดี <laughs> ยังไงดีคะ
โอ้ต้องถามผู้ชาย
อะไรนะครับ
คือข่าวว่าแอปมีน้องแล้ว cancel ไปหลายงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ครับพอดีตอนนี้ ก็ แอปพักอยู่ครับก็คงจะเริ่มงานอีกทีตอนปีหน้าครับเพราะว่าปีนี้ก็ หลายงานมากเลยก็คงเหนื่อยครับ
อันนี้
เราไม่ได้แต่ไม่เคยยกเลิกงานไหนกระทันหันนะคะไม่มีมีแค่แบบว่า
ไม่มี
โอเคติดต่อเข้ามาแล้วถ้าเกิดแอปสะดวกแอปก็ไปแต่พอดีถ้าเกิดอันไหนไม่สะดวกเดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวจะแบบมีปัญหาเรื่องเวลาก็ไม่กล้ารับเท่านั้นเองแต่ยังไม่เคยยกเลิกงานไหนนะคะเดี๋ยวคนอื่นฟังแล้วเดี๋ยวแบบอ้าวตายไม่กล้าทำงานกับแอฟไม่ใช่นะคะ
ใช่ไม่เพราะว่ามันมีหลายงานที่มีชื่อแอปสงกรานต์มีชื่อสงกรานต์ก็ cancel มีชื่อคู่กันก็บอกว่ามีชื่อว่ามางานมา
อุ้ยถ้าอย่างนี้คงไม่มีค่ะจริงๆแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นนี่อาจจะรบกวนพี่ๆนักข่าวช่วยเช็คว่าจริงๆแล้วได้มีการติดต่อเราจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีรายชื่อติดต่อมาแล้วเรา
เขียนส่งหมายเลย
cancel ไม่ไปเนี่ยไม่มีนะคะ
ไม่มีครับ
มีแต่ว่าติดต่อเข้ามาแล้วถ้าเราไม่สะดวกก็ไม่รับเท่านั้นเองแต่ว่าไม่มีว่ารับปากว่าจะไปแล้วถึงเวลาไม่ไปไม่เคยมีค่ะอันนี้ยืนยันได้ไม่มียิ่งถ้าคู่เนี่ยไม่มีค่ะ
ค่ะแล้วก็พบว่าข่าวดีบอกว่ามีข่าวดีแล้ว2 เดือนแล้วจริงหรือเปล่า
มีเดือนด้วยเหรอ มี2 เดือนด้วยเหรอ ยังไม่รู้ตัวเลย2 เดือนแล้ว ยังค่ะยังไม่มีค่ะ ตอนนี้คนถามมากจนเอ๊ะเริ่มไม่ค่อยแน่ใจตัวเอง <laughs> บางทีแล้วแบบเอ๊ะตกลงยังไงหรือว่ายังไงหรือมีข่าวดี
ต้องเช็คอยู่
คือยังไม่มีนะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มี
เพราะว่ามีคนบอกไปแล้วเอ๊ะหรือว่าจะถือเคล็ดหรือเปล่าอะไร
ถือเคล็ด
อ๋อยังไม่บอกอะไรเงี้ยยังค่ะยังไม่มีค่ะ
ถึง 2 เดือนก็บอกใช่ไหมคะถ้าเกิดมีจริงๆ
ยังไม่มีค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
คือหลังจากนี้
ตกใจไหมคะบอกว่ามีข่าวว่าเอ้ยมีน้องแล้ว
แรกๆก็ขำแต่คนถามเยอะๆก็เริ่มแบบเอ๊ะการเอ๊ะหรือว่ายังไง <laughs> ยังค่ะแต่ว่ายังค่ะ
แต่ที่ว่าพักไปนี่เพื่อเป็นการแบบเตรียมตัวเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ใช่ละค่ะจริงๆแล้วเตรียมตัวกับ งานที่เราทำร่วมกันมากกว่าค่ะอย่างที่ทุกคนทราบว่าทำโครงการบ้านกับการอยู่แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดตัวแล้วก็เลยต้องทำงานหนักนิดนึงค่ะ
ก็เลยทำให้ไม่มีเวลารับงานคือ
ค่ะใช่ค่ะน้องเนี่ยไว้ปีหน้าแล้วกัน
ว่าตลอดทั้งปีนี้ก็จะไม่เห็นออกงานอีเวนต์อย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อออกได้ค่ะออกได้ค่ะก็แล้วแต่ช่วงเวลามากกว่าค่ะ
ถ้า มีเวลาตรงที่ไม่ขัด่
ใช
กับงานประจำ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสงกรานต์ราคา
ครับ
กดดันไหมครับ
กดดันเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
มีน้อง
อ๋อ
ว่ามีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่กดดันครับก็บอกแอปแล้วครับว่าเดี๋ยวปีนี้ก็เดี๋ยวเตรียมงานให้พร้อมก่อนเพราะว่าปีนี้ทำหลายอย่างมากเลยตอนต้นปีก็แต่งงานแล้วเดี๋ยวตอนนี้ทำโครงการบ้านอีก
เอ๊ะแต่งงานนี่นะเป็นงานด้วยเหรอ
มัน <laughs> ก็งานไงแล้วก็โอเคมันยุ่งมากเลยครับก็ แทบจะไม่มีเวลาเลยก็เลยบอกแอฟว่างั้นเดี๋ยวปีหน้าแล้วกันร้อยทุกอย่างนิ่งๆแล้วเดี๋ยวมีน้องดีกว่าจะได้มีเวลาเต็มที่ครับครับ
เคลียร์ทุกอย่างเสร็จปีหน้านี่ลุยเต็มที่เลยไหม
ลุยอะไรครับ <laughs> มันฟังดูแล้วมันต้องขนาดนั้นเลย ก็จะพยายามครับก็คงปีหน้าครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากอุ้มหลานแล้วทั้งพ่อทั้งแม่แล้วก็แม่แอฟด้วยเขาก็อยากเห็นหลานแล้วครับครับ
ไม่ค่อยกดดันเลยดูจากจำนวนไมค์แบบว่า
แอฟพร้อมยังล่ะคะ
คือสำหรับแอฟก็ยังอยากใช้เวลาแบบอยู่กันสองคนใช้ชีวิตคู่อีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่บอกปีหน้าก็ไม่ได้แปลว่าแบบจะต้องมกราเลยก็ยังไงก็เดี๋ยวดูจังหวะกันอีกทีนึงค่ะ
ครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับทุกคนครับ
ว่าแล้ว
ชมพู่ชมพู่มา ถอนเลยป่ะไม่
นี่ของโอ้ย
<laughs>